Audio Jungle.
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูแหม่มอีกแล้วนะคะ คุณครูแหม่มมีกิจกรรมการเรียนการสอนมาแนะนำนะคะสำหรับวันนี้มีกิจกรรมในเรื่องของการตักไข่ใส่ถาดก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำหรือว่ารู้จักกับวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ชิ้นแรกเลย ช้อนเอาไว้สำหรับตักไข่นะคะ ไข่ อันนี้เป็นไข่จำลองนะคะ แล้วก็ แผงไข่ เรามาเริ่มตักไข่ใส่ถาดกันเลยนะคะ ใช้มือจับช้อนนะคะ ก็ตักไข่ขึ้นมา ค่อยๆวางลงไปในถาดนะคะ วางให้เป็นแถว ค่อยๆตักนะคะเริ่มจากการตัก ไข่จากจำนวนน้อยแล้วก็เพิ่มผู้ปกครองอาจจะคอยดูแลแล้วก็แนะนำนะคะ ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นเป็นแถวขึ้นนะคะ ตอนแรกเลยอาจจะไม่เป็นระเบียบนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะ ค่อยๆตักไข่ใส่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราตักไข่ใส่แหนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็ขอฝากผู้ปกครอง เราอาจจะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่บ้านเราที่หาได้นะคะ แล้วก็มาฝึกนักเรียนของท่านหรือว่าลูกหลานของท่านนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วนะคะยังช่วยเรื่องของการสัมพันธ์ระหว่างตากับมือ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็มาพบกับคุณครูแหม่มได้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.